เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
ขอเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแป๊บนึงลูก อาบน้ำเปียกเลยคิดถึงกันแรงครับ
โอ้ จะเข้าไปด้วยจะเข้าไปด้วย
ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อาบน้ำให้สุพรรษาหลายวันแล้วแต่ว่าสุพรรษา วิ่งตามพ่อเนี่ยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เปียกดิ เล่นเปียกดิ
<laughs> เอาไปจะเข้าไปเปลี่ยนกับพ่อแล้ว
จะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเปลี่ยนเสื้อผ้า
<laughs> เอา
เฮ้ย
<laughs> โอ้ อะไร
โอ้
เอาไม่ให้พ่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
อะไรกันเนี่ยฮะ
<laughs> ดูจำ
โอ้
เด็กดื้อ
โอ้ มันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง
อ้าวพ่อไปแล้วเอ้ย
อะไรนี่ ไหนเสื้อเมื่อกี้หายเลยจะเปลี่ยนเสื้อเมื่อกี้ เข้ามาทำไมเดี๋ยวเอาไปก่อน
เข้าไปพ่อ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างในบ้านก่อนนี่
โอ้เอาขาล็อกไปด้วย
โอ้
อะไรแบบนี้
คิดถึงแรงโอ้จักกระเดียมจักกระเดียมอะไรนี่ ไป
ไป ตีโค้งซะใหญ่เลย เอ้ยเอ้ยวิ่ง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 อ้วนอ้วนอ้วนตุ๊ตะเออวิ่งไปไหนน่ะ โอ้โห ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูท่าวิ่งวิ่งมันกลับไม่เคยได้วิ่งมาเลยก่อนแล้ว เฮ้ยโอ้วิ่งไปเตะดินไปด้วยโอ้มาแล้วขาใหญ่มาแล้ว อ้าวมาสิ มาสิ ดูชวนหมามันเล่นด้วย โอ้ไม่ได้วิ่งนานหลายวันครับ เด็กอ้วน โอ้ ฮึบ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  โอ้ดีใจ
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง
<laughs>
Family SRITHAPTHAI ครับลูกสาววันนี้ร่าเริงมากเลยครับ
หลังจาก
ไม่ได้เล่นกับพ่อหลายวันแล้ว
ที่คุณพ่อไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น สาไม่เอา
เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์สนุกสนุกให้ชมครับ
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลบได้
สา เออเออเออ เออเออ เออ เออเกี่ยวกาดเกี่ยวกาด เก็บกดอะไรมานี่ เก็บกดอะไรมา ดูครับดูโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์แกล้งสุพรรษาหน่อยครับ
แกล้งอีกแล้ว จะแกล้งยังไงครับ เราดู โอ้ สุพรรษาไม่สนใจแล้วตอนนี้
ปล่อยให้เล่นไปก่อน
กำลังสนุก ให้เล่นพื้นนะครับ
อย่างนี้อันนี้อะไร
โอ้
แยงเก่าเนาะ
เงี้ยเก่า เอา
เดี๋ยวเราจะทำท่า
สุพรรษาซ่อนเอวแล้ว
ไปแอบแล้วเดี๋ยวเราจะทำท่า
เดี๋ยวพ่อ
โดนแยงทับ เนาะ
โอ้
จะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน
เดี๋ยวให้สุพรรษา เล่น
แยงใครเนาะ
โอ้จับใส่สุพรรษาได้เลยนี่ <laughs> ใส่เงงไหมสา <laughs> โอ้ดู เด็กอ้วน ใส่ ครับ อ่ะ เอา เหยียบไว้ <laughs> เหยียบไว้ <laughs> พ่อเอาของหนูมาพ่อโอ้ไล่ไล่ ไล่โลเกี่ยวกาจังโอ้ดูไล่หมดเลยเอ้ย โกด โกด เกี่ยวกาดเกี่ยว พ่อเอาของหนูขึ้นมาพ่อ ดู เนี่ย โมโหพ่อนะครับแต่ไปลงกับน้องหมา ให้ดูเขา พ่อเอามาพ่อ โอ้ยแย่งแย่งแย่ง แย่ง ให้หนูไหมพ่อจะให้หนูไหม ล็อกไว้แล้ว <laughs> ดูล็อกพ่อไว้ เออนี่เหรอ <laughs> แกล้งหนูเหรอ ทับเลยหนีไปเลย <laughs> เนี่ย
โอ้ โอ้หลานอ้า
โอ้ยขนาดแทงหัว
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บแรงโอ้ เจ็บแรงเจ็บแรงโอ้
ขี้ดื้อโดนพ่อเลย
อ่า
โอ้ดู
อ่า เจ็บแรงโอ้
โอ้หวง
โอ้ โอ้ เจ็บแรงเจ็บแรง
โอ้
อาบน้ำให้วันนี้
ดูครับล่าเริงมากน้องสุพรรษา
โอ้ลูกสาวโตขึ้นทุกวันครับผม เล่นแรงครับ ตัวใหญ่ด้วยโอ้
เขา แรงของเขาเขาก็ว่าเบานะครับแต่เขาตัวใหญ่ขึ้นตัว
ตะเลนมาเล่น ตะเลนมาตะเลนมา
โอ้ ตะลิน <laughs> ดักนะ ดัก โอ้ยข้าผ่านทาง โอ้ <laughs> ไปแล้วพ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว ดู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 
ไปเล่นตื้อไป วิ่งไปข้างในก่อนได้
<laughs>
ได้อยู่ไหนได้
เออแย่ง <laughs> ดูเด็กน้อย เอาอะไรด้าด้าโดนระวังด้า เอา ดูครับ <laughs> แย่งพ่อไม่ได้ครับ
เอาลูกไปกันไปด่ากันไป
โอ้หมู โอ้รถนะรถนะ เออ เออเออ เออทำไง โอ้ค่อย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  ยกขึ้นยกขึ้นเร็ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยลากออกจากรถ เออค่อยๆจ้านี่ยกตัวนี้นี่ยกตัวนี้เร็ว
ครับนี่
เออดูจะดึงพ่อกัน ดูดึงพ่อกัน เอ้ย โอ้
โอ้เจ็บเจ็บโอ้ ผมทับโอ้เจ็บ
เออไม่ได้เจ็บเพราะอะไรนะครับจะเจ็บเพราะสุภาษาดึงขึ้นนี่แหละครับ โอ้ดูดูดึงขึ้นดึงขึ้นโอ้ดึงขึ้นโอ้ดึงขึ้น โอ้
โอ้ดึงออกจากพ่อดึงออกจากเยงเลย
เออโอ้กอดไว้กอดไว้เออกอดไว้เลยเออกอดไว้เออ ดู โอ้ตัวยาว <laughs> ทำแรงจัง <laughs> จ้า ทำพ่อแรงจัง ดูทำหน้าดูทำหน้าเออ พ่อเจ็บตรงไหนไหมพ่อ ดูครับ
ไม่ได้อยู่เล่นหลายวันเลยคิดถึง
พ่อไปแห่งานกลับมานะครับ หลายวันเลยนะครับ ก็เลย จะดีใจหน่อยนะครับ ได้ออกวิ่งเล่นนะครับ เนี่ย
หวงแรงหวงแรงหวงแรงหวงพ่อแรง
หวงแรง เออดูจุ๊บอย่างเดียวเลย
หวงพ่อแรงหวงพ่อแรงหวงพ่อแรง
แน่
พ่อแรงนั่งลงดี
เออนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออเออนั่งลง นั่งยังไงเออนั่งนั่งแล้วเออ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 นั่งดี อะไรโอ้
ไปตาม
ครับ โอ้ดูกดไว้ยังไม่อยากเข้าบ้าน ดู รู้ขนาดไหนครับนี่ โอ้ยเหยียบขาพ่อเลยนั่นโอ้ยเหยียบขาพ่อไว้อีก ยิ่งโตยิ่งฉลาดขึ้นทุกวันนะครับ สาวน้อยเรา ดูดู พ่อจะหนีไปไหนได้เอ้าพ่อจะหนีไปไหนได้ <laughs> ดูทำหน้าสิ
หวงแรงแค่ไหนตอบสิหวงแรงแค่ไหน หวงแรงแค่ไหน รักไหมรักไหม
เออรัก
รักรัก
เออรักมากรักมาก
หัวเราะหน่อยยิ้มหน่อย
เออดูทำท่าอะไร
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
โอ้ดูทำท่าดูทำท่าดูทำท่าอะไร
ยิ้มหวานดีๆ ยิ้มหวานให้พ่อ
เออ
ยิ้มหวาน
เออ
ยิ้มหวาน
เออ
เออเออ
เดี๋ยว
เออ
อะไรมองทำไม <laughs> ไม่เอาไปหรอก
วันนี้เอาแค่นี้แหละเนาะ แค่นี้แหละเล่นกันแค่นี้แหละเนาะ
พรุ่งนี้วิ่งเล่นใหม่
เดี๋ยวงานเยอะงานเยอะ เดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวมาเล่นใหม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเล่นใหม่
เดี๋ยวไม่มีหญ้ากินนะ
บอกแม่แม่ก่อนเร็วบอกแม่แม่ก่อนบอกแม่แม่ก่อนนู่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 น
เออ
คนค่าแม่แม่ค่ะ
ดูท่า
บ๊ายบายครับด้วยนะครับ
ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออเออเออ เออ เออ